โปมเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา เฮ็ดลาบผักเด้อค่ะ หรือยำผัก ผักก็สิมีหลายๆอย่างเนาะค่ะ ผักปัง ยอดมะระ ผักบุ้ง เอ่อ หลายๆผักค่ะ อยากกินเด้อค่ะ อยากกิน มาค่ะ ลวกผักลวกแล้วก็สิมีอันนี้นำ อืม อิหยังเกาะ เอิ้นอิหยังเกาะ ละสายบัว โอ๊ยเนาะ ก็สิคั่วพริกหอมกระเทียมเด้อค่ะ ใส่ลงไป ใส่ให้มันตำโคโลเคเลเด้อจ้ะ เอาเผ็ดๆ อยากกินเผ็ดส่ำใดก็ใส่เด้อค่ะ ใส่ส่ำนั้น ลาบ งาขั่วค่ะ จากข้าวคั่วสิมาใส่งาขั่ว อืม ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ อันอย่าใส่หลายเด้อจ้ะ มันสิเค็ม อืม แล้วก็สิใส่ไก่ฉีกนำเด้อจ้ะ อยากกิน อยากกินแบบว่าเฮา เฮา เฮาสิไก่ฉีกเฮ็ดไว้ อืม ใส่แล้วแต่เฮาสิใส่ส่ำใดก็ใส่ไปค่ะ บ่ต้องใส่หลายแรง อยากกินผักมากกว่า คนค่ะ อืม พี่น้องจ๋า แซ่บแรงเด้อจ้ะ สูตรนี้ ใส่มันสิหอมงานะ งา งา งาขาว งาดำใส่ได้เบิดเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ใส่งาขาว อุ๊ย ตาแซ่บแรง มาเด้อจ้ะ ถ้วยใหญ่ๆเลย มันสิหอมพริกแหม อันผักเราลวกอะ เราลวกแล้ว อืม อืม แซ่บแรง มัน งามันหอม เผ็ด กินกับข้าวบ่ อืม เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็ แซ่บแล้วเด้อค่ะ อืม งาไม่ติดไป เนาะค่ะ แล้วเราก็มากินเนาะค่ะ แซ่บแห้งเด้อมันหอมงา คล้ายๆกับเฮ็ดลาบเทาล่ะ แต่ว่าเอางาใส่เนาะค่ะ งาใส่บ่ได้ใส่ป่น คั่วพริกใส่ซื่อๆ อืม แล้วเราก็มากินเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน อืมคำใหญ่ๆโปมๆเลย อืม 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 สิมีผักบุ้งนำ หลายผัก บักพริก อืม แซ่บเด้อค่ะ มีประโยชน์ ผักล้างดีๆเอา แล้วก็ต้ม หอมงา ปลาร้า มันแซ่บนำงาเด้อค่ะ ระบบขับถ่ายเรามันดีเด้อค่ะ มันมีกากใย อืม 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 ผักตามสวนเรานั่นล่ะ บ่ต้องไปซื้อเลย อืม ผู้ใดบ่มีปลาร้าขวดก็ต้มน้ำปลาร้าใส่เด้อค่ะ อืม ขอบคุณเด้อ สิติดตามรับชมในวันพาแซ่บเนาะค่ะ เอาอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากเด้อค่ะ ใส่ได้เบิดซุผัก สิบอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บแรงเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ